สวัสดีครับวันนี้มาพบกับตูนตุงตะข่ายอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาคัดฟุตบอลกัน5ทีเด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงตะข่ายนะครับวันนี้มีอะไรบ้างไปรับชมกันครับ1เลยครับสำหรับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับทางด้านของฟูแล่มครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาชนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลา 18.30 น.ครับต้องบอกว่าเป็น1คู่นะครับที่ลงสนามเนี่ยค่อนข้างไวนะครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่2ครับทางด้านของอาร์เบไลป์ซิกครับ จะเจอทางด้านของเบเมนครับคู่นี้เป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลา 2 ทุ่ม 30 นาทีครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่3ครับทางด้านของศึกพรีเมียร์ลีกครับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาชนะของเชลซีครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลา 5 ทุ่ม 30 นาทีครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่4ครับทางด้านของฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะฮะทางด้านของไมล์05ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาชนะของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คู่นี้จะลงสนามกันในเวลา 5 ทุ่ม 30 นาทีครับสำหรับฟุตบอลคู่สุดท้ายครับทางด้านของฟุตบอลลาลิกาสเปนครับทางด้านของกรานาดาครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาชนะของเรอัลมาดริดครับทัพราชันชุดขาวครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลา 5 ทุ่ม 30 นาทีครับ ก่อนอื่นเลยครับต้องขอแสดงความดีใจกับพี่ๆด้วยนะครับเมื่อคืนเนี่ยให้ไว้5ทีเด็ดคัดกันเน้นๆนะครับมีอะไรบ้างไปรับชมกันนะครับต้องบอกเลยครับว่าฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันลีก2เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างพลิกโผค่อนข้างเยอะเลยนะครับสายต่ำเนี่ยโอ้โหดีใจกันยกใหญ่เลยครับแต่ว่าสายสูงเนี่ยน้ำตาคลอเลยนะครับทางด้านของพาเดบอลครับเปิดบ้านต้อนรับการเป็นชนะของฮัมบูร์กคู่นี้เราเนี่ยให้ไปสูงนะครับต้องบอกว่ามีประตูแค่1ประตูตัวนี้นี่โดนกันไปนะครับกราบขออภัยด้วยครับสำหรับฟุตบอลตัวที่2ครับทางด้านของมักเดนเบิร์กครับเจอกอตเตอร์เฟียดกับคู่นี้จบ 0-0 นะครับต้องบอกว่าฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันค่อนข้างน่าผิดหวังครับสำหรับฟุตบอลตัวต่อไปครับทางด้านของฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับทางด้านของเอาบวกครับเจอทางด้านของสตุตการ์ดครับคู่นี้เราให้ไปอยู่หน้าบ้านสตุตการ์ดครับต้องบอกว่ากำชัยไปได้1-0ครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่4ครับทางด้านของฟุตบอลกันโชเซเรียอาครับทางด้านของโฟซิโนเน่ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาชนะของอินเตอร์มิลานคู่นี้เราให้ไปอยู่หน้าบ้านอินเตอร์มิลานครับจบกันไปที่5-0ครับสำหรับฟุตบอลคู่สุดท้ายครับทางด้านของฟุตบอลลาลิกาสเปนครับทางด้านของอาราเบสครับจะเจอกับทางด้านของคิโรนาคู่นี้เราเนี่ยให้ไว้นะครับว่าไปสูงนะครับต้องบอกว่าเต็มกราฟเต็มคำเลยครับขอแสดงความดีใจกับพี่ๆด้วยนะครับ ศึกพรีเมียร์ลีกคู่แรกครับที่เราจีบยกกันมานะครับทางด้านของฟูลแลมครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาชนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลา 18.30 น.ครับต้องบอกเลยครับว่าวันนี้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเปิดมาเงื่อนไขต้องมีถึง2ประตูหน้าบ้านเลยนะครับ สำหรับผลงานของฟูแล่มครับตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่ 13 ครับมีอยู่ 14 แต้มครับส่วนด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่ 2 ครับมีแต้มอยู่ที่ 82 แต้มนะครับนัดนี้นะฮะต้องบอกว่าหลังจากนี้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการชัยชนะทุกนัดครับ สำหรับผลงานในการเจอกันมาครับตามคาดเลยครับต้องบอกว่า 10 นัดในการเจอกันมาเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่เอาชัยชนะไปจากฟูลแลมได้ทั้ง 10 เกมเลยครับต้องบอกว่าสกอร์เนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับสกอร์เนี่ยยืนพื้นใน 3 ประตูขั้นต่ำเลยนะครับ สำหรับผลงานณปัจจุบันเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงครับต้องบอกเลยครับว่าในการเล่นในบ้านของฟูลแลมเนี่ย10 นัดนะครับผมก็ชนะไปเนี่ยเพียงแค่ 3 เองนะครับแล้วก็เสมอไป 3 แพ้ไปอีก 4 ครับต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยทางด้านของฟูลแลมเนี่ยผลงานเนี่ยค่อนข้าง drop ลงนะครับสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงครับ8 เกมในการเล่นเกมเยือนครับยังไม่เคยแพ้ใครในทุกรายการครับต้องบอกว่าเก็บชัยชนะไปได้ถึง 6 เกมนะครับแล้วก็เสมอไป 2 แพ้ไปอีก 0 นะฮะต้องบอกเลยครับวันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาบอกมานะครับว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะมีโอกาสชนะเนี่ย 75% ส่วนทางด้านของฟูลแลมเนี่ยจะมีโอกาสชนะทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย 40% ครับต้องบอกเลยครับว่าดูทรงแล้วเนี่ยก็เป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะที่ว่าจะกำชัยชนะไปได้นะครับสำหรับวันนี้ทางด้านของฟูลแลมเนี่ยจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีการได้รับบาดเจ็บใน 1 ตัว ส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับ ต้องบอกเลยครับว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยไม่มีอาการได้รับบาดเจ็บเลยนะครับ สำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับเน้นย้ำเลยครับไปอยู่หน้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้รอนับ 2 ได้เลยครับดูทรงแล้วไม่เจ็บแน่นอนครับศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่นี้น่าสนใจครับทางด้านของอาเบลไรซิครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาทางด้านของเบเมนครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลา 20:30 นนะครับต้องบอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ยอาเบลไรซิกเงื่อนไขต้องมี 2 ประตูหน้าบ้านนะครับสำหรับผลงานณปัจจุบันครับอาเบลไรซิกรั้งอันดับที่ 4 ครับมีอยู่ 63 แต้มนะครับสำหรับเบเมนตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่ 11 ครับมีอยู่ 38 แต้มผลงานคู่นี้เคยเจอมาแล้วนะครับ 10 เกมครับ10 เกมเนี่ยเป็นทางด้านของไรซิกครับที่เอาชนะไปได้ถึง 6 เกมเลยนะครับจบด้วยการเสมอไปใน 3 เกมนะครับแล้วก็ทางด้านของเบเมนเนี่ยเคยชนะทางด้านของอาเบลไรซิกไปได้นะครับ1 ครั้งนะครับในปี 2019 เลยแต่ว่าในปี 2023 นะครับคู่นี้เนี่ยสกอร์เนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับจบด้วยการเสมอไปนะครับ1ประตูต่อ1 1 ครั้งครับลองลงมาเนี่ยก็ 0-0 ครับแล้วก็ 2-1 2-1 0-0 ครับค่าเฉลี่ยของเขาเนี่ย5 นัดหลังสุดครับในการเจอกันมาเนี่ยไม่เคยเกินข้าม 3 เลยนะครับ สำหรับผลงานณปัจจุบันทางด้านของอาร์เบไลป์ซิกครับ9เกมในการเล่นในบ้านครับชนะไป 5 เสมอไป 1 แพ้ไปอีก 3 ครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของอาร์เบไลป์ซิกครับจากที่เคยสะดุดมาตอนนี้เนี่ยเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับในบ้านเนี่ยถือว่าเริ่มไว้ใจได้แล้วนะครับสำหรับทางด้านของเบเมนครับตอนนี้เนี่ยค่อนข้างย่ำแย่ครับ10 เกมในการเล่นเกมเยือนครับชนะไปเพียงแค่4เสมอไป2แล้วก็แพ้ไป4ครับต้องบอกเลยครับว่า10 เกมในการเล่นเกมเยือนครับช่วงต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเคยดีนะครับแต่ว่าณปัจจุบันครับในการเล่นเกมเยือน5เกมหลังสุดครับต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างแย่นะครับในการออกไปเล่นเกมเยือนชนะเพียงแค่1เสมอไปอีก1แล้วก็แพ้ไปอีก3เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาบอกมาเลยนะฮะว่าทางด้านของอาร์เบไลป์ซิกครับจะมีโอกาสชนะ 75% ส่วนเบเมนเนี่ยมีโอกาสชนะ 16.7% นะครับผมเองเนี่ยก็เชื่อแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าคู่นี้ครับต้องบอกเลยครับว่าสกอร์เนี่ยมันค่อนข้างต่ำนะครับ สำหรับทางด้านของอาร์เบไลป์ซิกจะมาในแผน 4-4-2 ครับมีการได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเนี่ย3ตัวส่วนทางด้านของเบเมนครับจะมาในแผน 3-5-2 ครับมีการได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเนี่ย5ตัวนะครับต้องบอกเลยครับว่าคู่นี้เนี่ยสกอร์เนี่ยในการเจอกันมาเนี่ยคู่นี้ไม่เคยเกินข้าม3เลยนะครับยังไงคู่นี้นะครับบอกก่อนนะครับว่าไปอยู่ต่ำ4ครับดูทรงแล้วไม่เจ็บแน่นอน10นัดในการเจอกันมาเนี่ยเคยเกินข้าม3แค่1นัดเองนะครับคือ4ประตูต่อ1นอกนั้นเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าอยู่ที่3ประตูนะครับยังไงคู่นี้ไปอยู่ต่ำ4ครับดูทรงแล้วไม่เจ็บแน่นอนครับ สำหรับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีก1คู่ครับทางด้านของ Nottingham Forest ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาชนะของเชลซีครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลา 5:30 น.ครับต้องบอกเลยครับว่าวันนี้ทางด้านของเชลซีเนี่ยเปิดมาใน 0.5 เท่ากับว่าต้องมี1ประตูหน้าบ้านนะครับสำหรับผลงานทางด้านของ Nottingham Forest ตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่17ครับมีอยู่33แต้มนะครับส่วนด้านของเชลซีครับตอนนี้เนี่ยขยับขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่7ครับมีอยู่54แต้มครับสำหรับผลงานในการเจอกันมาคู่นี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเคยเจอมาแล้วใน10เกมครับ10เกมเนี่ยเป็นทางด้านของ Nottingham Forest ครับที่กำชัยไปได้ใน2ครั้งจบด้วยการเสมอไปในอีก2ครั้งครับอีก6เกมเนี่ยเป็นทางด้านของเชลซีครับที่เอาชนะทางด้านของ Nottingham Forest ไปได้นะครับแต่ว่าในปี 2023 นะครับคู่นี้เนี่ยเคยเจอมาแล้ว3ครั้งครับจบด้วยการเสมอมาใน2ครั้งแล้วก็ทางด้านของ Nottingham Forest ครับที่กำชัยชนะไปได้1ครั้งนะครับแต่ว่าผลงานณปัจจุบันครับในการเล่นในบ้านของ Nottingham Forest ครับชนะไปเพียงแค่2เองครับเสมอไปอีก3แล้วก็แพ้ไปอีก5ครับต้องบอกว่า5นัดหลังสุดเนี่ยทางด้านของ Nottingham Forest เนี่ยทำผลงานได้ค่อนข้างแย่ครับชนะไปเพียงแค่1เสมอไปอีก2นะครับแล้วก็แพ้ไปอีก2เลยนะครับต้องบอกว่า5เกมในการเล่นในบ้านของ Nottingham Forest ตอนนี้ค่อนข้างย่ำแย่จริงครับสำหรับทางด้านของผู้มาเยือนครับทางด้านของเชลซีครับต้องบอกเลยนะครับว่า9เกมในการเล่นเกมเยือนครับชนะไปเพียงแค่2เหมือนกันนะครับเสมอไปอีก4แล้วก็แพ้ไปอีก3ครับในการเล่นเกมเยือนต้องบอกว่า5นัดหลังสุดของเชลซีตอนนี้ค่อนข้างย่ำแย่ครับแต่ว่าคู่นี้ครับ สื่อต่างประเทศเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าทางด้านของ Nottingham Forest ครับจะมีโอกาสชนะทางด้านของเชลซีเนี่ย 20% ส่วนเชลซีเนี่ยไม่มีโอกาสชนะทางด้านของ Nottingham Forest ได้เลยครับผมเองเนี่ยไม่เชื่อแบบนี้นะครับ ด้วยแรงจูงใจเนี่ยแล้วก็ด้วยตัวผู้เล่นเนี่ยผมมองว่าทางด้านของเชลซีเนี่ยยังคงเป็นต่ออยู่นะครับดูทรงแล้ว1ประตูหน้าบ้านทางด้านของเชลซีเนี่ยมาแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาบอกมาเลยนะครับว่าทางด้านของ Nottingham Forest เนี่ยจะมีโอกาสชนะทางด้านของเชลซีนะครับยังไงดูแล้วเนี่ยน่าจะหลอกมากๆเลยนะครับวันนี้เนี่ยทางด้านของ Nottingham Forest เนี่ยจะมาในแผน 4-2-3-1 นะครับ ต้องบอกว่ามีการได้รับบาดเจ็บใน1ตัวส่วนทางด้านของเชลซีครับวันนี้จะมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีการได้รับบาดเจ็บทั้งหมด8ตัวนะครับแต่ว่าขุมกำลังและศักยภาพทีมเนี่ยผมยังเชื่อนะครับว่าหน้าบ้านเชลซีวันนี้เนี่ยไปได้นะครับยังไงวันนี้เนี่ยไปอยู่หน้าบ้านเชลซีนะครับรอ1ประตูผมมองว่าไม่เจ็บแน่นอนครับ สำหรับพี่ๆที่ว่าชื่นชอบเรื่องราวของฟุตบอลนะครับห้ามพลาดเลยครับ @ZDT8 ครับตอนนี้เรามีทั้งหมดเนี่ย9กลุ่มแล้วครับมีฟุตบอลสดแม่นๆตลอดทั้งวันเลยนะครับแล้วก็มีตัวเน้นตัววีชุดโครงการครับที่สำคัญมีฟุตบอลเช้าด้วยเข้ามาวันนี้รับไปเลยครับพี่เสื้อฟุตบอลส่งฟรีถึงหน้าบ้านในกลุ่มของเรามีบิลประกันด้วยครับถ้าวันนี้เราให้ตัวเน้นตัววีของเราไปโดนเนี่ยพี่สามารถนำบิลมาเคลมได้เลยที่สำคัญครับมีทายผล4คู่รับไปเลยครับพี่300ทายกันฟรีๆทายกันเล่นๆทุกวันครับในกลุ่มของเรามีกิจกรรมอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฟุตบอลสเต็ปครับถ้าเผื่อพี่ทายมา5คู่ขึ้นไปเนี่ยแล้วผิดหมดเลยพี่รับไปเลยครับพี่ตามเงื่อนไขนะครับในกลุ่มของเรานะฮะบอลเข้าเราเติมให้อีกนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าไม่มีที่ไหนแจกมากกว่านี้อีกแล้วครับในกลุ่มของเรามีกิจกรรมมากมายนะครับยังไงกราบเรียนเชิญนะครับเข้ามารับรองครับพี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่นี้ค่อนข้างน่าสนใจครับทางด้านของไมล์05ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับคู่นี้จะลงสนามกันเวลา 5:30 น.นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยไมล์05นะครับน่าตกใจครับเปิดมาต่อทางด้านของดอร์ทมุนด์ปอปาตากลมกับ 0.5 ครับต้องบอกเลยนะครับว่าผลงานของไมล์ตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่16ครับมีอยู่29แต้มครับส่วนทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่5ครับมีอยู่60แต้มผลงานในการเจอกันมานะครับต้องบอกว่าคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับ10เกมครับ10เกมในการเจอกันมาเป็นทางด้านของไมล์05ครับที่เอาชนะทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาได้2ครั้งครับแต่ว่าต้องย้อนไปในปี 2020 เลยครับจบด้วยการเสมอไปในอีก3ครั้งครับอีก5ครั้งเนี่ยเป็นทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับที่เอาชนะทางด้านของไมล์05มาได้นะครับในปี 2023 ครับต้องบอกเลยนะครับคู่นี้เคยเจอมาแล้วนะครับ3เกมนะครับ3เกมเนี่ยเป็นทางด้านของดอร์ทมุนด์เนี่ยที่เอาชนะทางด้านของไมล์05มาได้2-1 1ครั้งครับจบด้วยการเสมอไปเนี่ยอีก2ครั้งเลยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าผลงานของไมล์นะปัจจุบันเนี่ยถือว่าเริ่มดีขึ้นมานะครับ10นัดในการเล่นในบ้านครับต้องบอกเลยครับว่าชนะไป4ครับเสมอไป4แล้วก็แพ้เพียงแค่2เกมเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เคยแย่นะฮะแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยในตั้งแต่เดือนมีนาขึ้นมาเนี่ยถือว่าไมล์เนี่ยทำผลงานในบ้านได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าผู้มาเยือนทางด้านของยักษ์ใหญ่ทางด้านของดอร์ทมุนด์ครับต้องบอกเลยครับว่าดอร์ทมุนด์ตอนนี้เนี่ย10 เกมในการเล่นเกมเยือนครับถือว่าทำผลงานได้ดีครับชนะไป 5 เสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 ครับถ้าบอกว่าชนะไปเพียงแค่ 5 เสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 แต่ว่ามันเป็นเกมเยือนนะครับต้องบอกว่าถ้าเกมเยือนทำได้ขนาดนี้ถือว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาบอกมาเลยนะครับว่าไมล์05จะมีโอกาสชนะดอร์ทมุนด์เนี่ย 60% ส่วนดอร์ทมุนด์เนี่ยมีโอกาสชนะทางด้านของไมล์05เนี่ย 60% เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวผู้เล่นกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยทางด้านของไมล์05นะครับจะมาในแผน 3-4-2-1 ครับมีการได้รับบาดเจ็บนะครับต้องบอกเลยนะครับว่า 6 ตัวสำหรับทางด้านของดอร์ทมุนด์เนี่ยจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีการได้รับบาดเจ็บนะครับทั้งหมดเนี่ย3ตัวนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับไปอยู่รองดอร์ทมุนด์ดีกว่าครับ 0.5 นะครับดูทรงแล้วไม่เจ็บแน่นอนเป็นการยากนะครับที่ทางด้านของไมล์05เนี่ยที่จะเอาชนะทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับต้องบอกว่าทั้งอันดับทั้งตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็ประสบการณ์นะครับณตอนนี้เนี่ยทางด้านของดอร์ทมุนด์เนี่ยมีแรงใจมากกว่านะครับยังไงคู่นี้ไปอยู่รองดอร์ทมุนด์ 0.5 เต็มที่เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเสมอกับดอร์ทมุนด์ชนะยังไงคู่นี้ไปอยู่หน้าบ้านของดอร์ทมุนด์ดูแล้วไม่เจ็บแน่นอนครับศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับคู่นี้ที่เราจีบยกกันมานะครับทางด้านของกรานาดาครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาทางด้านของเรอัลมาดริดครับต้องบอกเลยนะครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลา 5:30 น.ครับเงื่อนไขหน้าบ้านมาดริดวันนี้เนี่ยต้องมี1ประตูหน้าบ้านนะครับสำหรับทางด้านของกรานาดาตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่19ครับมีอยู่21แต้มนะครับทางด้านของเรอัลมาดริดเนี่ยได้แชมป์ไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่1ครับมีอยู่87แต้มนะครับสำหรับผลงานในการเจอกันมานะครับ10เกมนะครับต้องบอกเลยครับตามคาดเลยครับเป็นทางด้านของเรอัลมาดริดครับที่เอาชนะทางด้านของกรานาดามาได้ทั้งหมดใน10เกมเลยนะครับต้องบอกว่า Head to Head ในการเจอกันมาเนี่ยมาดริดกินขาดครับสำหรับผลงานนับปัจจุบันในการเล่นในบ้านของกรานาดาครับต้องบอกว่า10เกมครับชนะไปเพียงแค่3เองครับเสมอไป3แล้วก็แพ้ไป4นะครับต้องบอกว่าทางด้านของกรานาดาตอนนี้เนี่ยค่อนข้างย่ำแย่มากๆเลยนะครับสำหรับทางด้านของเรอัลมาดริดครับต้องบอกเลยครับเกมเยือนทางด้านของเรอัลมาดริด10เกมชนะไปถึง6เสมอไป4ยังไม่เคยแพ้ใครในทุกรายการครับต้องบอกว่าทัพราชันชุดขาวมีดีมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศครับเขาบอกมาเลยนะครับว่าทางด้านของกรานาดาครับจะมีโอกาสชนะทางด้านของเรอัลมาดริดเนี่ย 40% ส่วนเรอัลมาดริดครับจะมีโอกาสชนะทางด้านของกานาดาเนี่ย 60% นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยทางด้านของเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นต่อเนี่ยค่อนข้างเยอะถึงแม้ว่าจะได้แชมป์ไปแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าคู่นี้ครับไปอยู่หน้าบ้านของเรอัลมาดริดครับ1ช่วงตัวครับผมมองว่ารอนับ1รอนับ2ได้เลยวันนี้ทางด้านของทัพราชันชุดขาวถึงแม้ว่าจะส่งตัวสำรองลงเนี่ยผมมองว่ายังไงก็กินขาดครับเนื่องจากได้แชมป์ไปแล้วด้วยแล้วก็ตัวหลักๆของเรอัลมาดริดเนี่ยอาจจะพักบ้างแต่ว่าตัวสำรองของเรอัลมาดริดครับก็ยังดูเหนือกว่าทางด้านของกานาดาอยู่ดีครับยังไงคู่นี้ครับไปอยู่หน้าบ้านของเรอัลมาดริดครับดูทรงแล้วนับ2ได้เลยครับ เดี๋ยวนี้เรามาสรุปผลกันสักนิดหนึ่งนะครับว่า5ทีเด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงตะข่ายเราไปทางไหนกันบ้างครับ1เลยครับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับทางด้านของฟูแล่มครับจะเจอทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้ไปอยู่หน้าบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้รอนับ2ได้เลยครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่2ครับศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะฮะอาเบลไรซิครับจะเจอกับทางด้านของเบเมนคู่นี้เราเนี่ยให้ไปอยู่รองต่ำ4นะครับดูทรงแล้วไม่เจ็บแน่นอนครับ สำหรับฟุตบอลคู่ที่3ครับกลับไปศึกพรีเมียร์ลีกกันครับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาชนะของเชลซีคู่นี้ไปอยู่หน้าบ้านเชลซีครับดูทรงแล้วเชลซียังเหนือกว่าทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่4ครับทางด้านของฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับไมล์05ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาชนะของดอร์ทมุนด์คู่นี้ไปอยู่รองดอร์ทมุนด์ 0.5 ครับผมมองว่าทางด้านของดอร์ทมุนด์เนี่ยสามารถยันเสมอได้ครับสำหรับฟุตบอลคู่สุดท้ายครับลาลิก้าสเปนนะครับทางด้านของกานาดาครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาชนะของเรอัลมาดริดครับต้องบอกเลยนะครับว่าคู่นี้ไปอยู่หน้าบ้านของเรอัลมาดริดครับรอนับ2ได้เลยครับสำหรับพี่ๆนะครับที่ชื่นชอบเรื่องราวของฟุตบอลนะครับผมกราบเรียนเชิญครับตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดใน9กลุ่มแล้วนะครับในกลุ่มนะฮะมีฟุตบอลสดนะฮะต้องบอกว่ามีตัวเน้นตัววีชุดโครงการครับสำหรับพี่ๆนะถ้าชื่นชอบเรื่องราวของฟุตบอลครับมาถูกที่แล้วครับพี่ทักกันเข้ามาได้เลย @ZDT8 ครับนะฮะยังไงเนี่ยเข้ามาวันนี้รับไปเลยกับพี่เสื้อฟุตบอลส่งฟรีถึงหน้าบ้านวันนี้ร่ำรากันไปนะครับ5ทีเด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงตะข่ายนะครับวันนี้สวัสดีครับ